ครีม เปรมสินีรับเลิกสามีปิดฉากชีวิตคู่ สาม ปี ถึงจุดยอมรับความจริง เดินหน้าต่อ ห่างหายจากหน้าจอไปนานเลยทีเดียวครับสำหรับนักแสดงสาวอย่างครีม เปรมสินีรัตนโสภา หลายคนนั้นจับสังเกตว่าเธอไม่ลงรูปคู่กับสามีมานานหลายเดือนแล้ว ล่าสุดนั้นสาวครีมครับได้มาร่วมงานมอเตอร์โชว์ที่ Impact Challenger Hall หนึ่งถึงสาม เมืองทองธานี ครีมนั้นเปิดใจเสียงสั่นน้ำตาคอ ได้เลิกกับสามีหนุ่มอย่างปีเตอร์จิรวัฒน์พฤกษ์ภูรีพงศ์ปิดฉากชีวิตแต่งงาน สาม ปี ผู้สื่อข่าวนะครับได้ถามว่าหายหน้าหายตาไปนาน สาวครีมนะครับบอกว่าใช่ค่ะ อาจจะไปทำธุรกิจของตัวเองเยอะ ช่วงที่ผ่านมาก็เลยไม่ค่อยได้รับงาน จริงๆก็รับได้นะคะ งานในวงการก็เป็นงานที่ครีมรักอยู่แล้ว ทำตั้งแต่เด็ก คนอาจจะคิดว่าเราไม่ทำหรือเปล่า จริงๆรับได้ค่ะ ยินดีค่ะ ตื่นเต้นไหมในวันนี้ที่กลับมา สาวครีมนะครับบอกว่าตื่นเต้นค่ะ ละครหายไปหมดเลย คืออย่างที่บอกคือครีมไม่ได้รับงานมาสักพักหนึ่งแล้ว คนก็อาจจะคิดว่าไม่ได้รับหรือเปล่า แต่จริงๆอยากทำค่ะ ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจเราก็อยากกลับมาทำ คิดถึงละครไหม คิดถึงค่ะ เห็นเพื่อนเริ่มกลับมาเล่นละครอย่างคุณเอมมี่มรกต เห็นเขาเล่นเราก็ดูติดตามผลงานเขา คือถ้าวันหนึ่งมีโอกาสที่เหมาะสม ก็คิดว่าจะกลับไปทำค่ะ อยากกลับไปทำงานแสดงด้วยไหม ใช่ค่ะ จริงๆธุรกิจเราก็เริ่มอยู่ตัวแล้ว สี่ห้า ปีแล้ว ก็ว่าง คิดว่าเรากลับไปทำได้ค่ะ คนจับตามองว่าไม่ได้ลงรูปคู่กับสามีเลย สาวครีมนะครับก็บอกว่าตามนั้นค่ะ แยกกันอยู่ค่ะ ผู้สื่อข่าวนะครับได้ถามต่อว่าคือมันเกิดอะไรขึ้น ครีมนะครับเธอบอกว่าก็มีหลายสาเหตุเหมือนกัน แต่ละคนก็มีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ถ้ามันมาถึงจุดนี้แล้ว ก็รู้สึกว่าเราต้องยอมรับ แล้วก็ต้องเดินหน้าต่อ แต่สำหรับตัวเองก็รู้สึกว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว เป็นเรื่องของทัศนคติที่ต่างกันไหม ใช่ ก็หลายๆอย่าง นานหรือยัง นานแล้วค่ะ ก็ประมาณปีที่แล้วค่ะ ผู้สื่อข่าวนะครับเลยถามต่อว่าแต่ก็ไม่ได้บอกใครเลย สาวครีมนะครับบอกว่าครีมไม่ได้ปิด แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ออกมาทำงานหรือเจอใคร เพื่อนก็ทราบ เพราะจะไปไหนกับเพื่อนบ้าง เป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งคู่ไหม จบกันด้วยดีไหม สาวครีมนะครับเธอกล่าวว่าครีมตัดสินใจแล้ว มันยากขนาดไหน คือครีมว่าเราก็รู้ตัวคือตอบแทนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ แต่ถ้าว่าเป็นตัวเองเรารู้สึกว่าเราพยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดค่ะ แต่ว่าบางทีสุดท้ายวันนี้รู้สึกว่าถ้าเรามีความสุขกับตรงนี้มากกว่า เราก็อยากเลือกหรือทำอะไรที่เรามีความสุข ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าทัศนคติของทั้งคู่นั้นเปลี่ยนไปแบบไหน สาวครีมนะครับเธอกล่าวว่าเปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนนะ ครีมแค่รู้สึกว่าเหมือนวันนี้อาจจะโตขึ้นด้วย มันใช้ระยะเวลามานาน คือเราไม่ได้เพิ่งมารู้จัก คือมันนาน พอวันนี้ถามว่าเราอายุเท่านั้น เราคิดอีกแบบ พอวันนี้ครีมก็คิดอีกแบบ แต่ถามว่าเหมือนรู้สึกแย่เลยไหม ครีมก็ว่าไม่เกี่ยว มันก็อยู่ที่เรื่องของคนแต่ละคน เราใช้ชีวิตคู่ สองสาม ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ก็มีทั้งดีและไม่ดี ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ออกมาใช้ชีวิตคนเดียวสบายใจขึ้นไหม คือวันนี้ครีมรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่เรามีความสุขแค่นั้นเอง ถามว่าสบายใจไหม บางทีทุกคนก็มีความรู้สึกอยู่แล้ว แต่ต้องบอกว่าที่มาถึงจุดนี้ ครีมก็ยังต้องยอมรับความจริง และเดินหน้าต่อ เราได้กำลังใจจากคนรอบข้างยังไงบ้าง ได้ค่ะ ได้จากคนรอบข้าง ได้จากเพื่อน เพื่อนก็น่ารัก เพื่อนก็รู้ เขาก็จะอยู่กับเรา การตัดสินใจครั้งนี้มันยากขนาดไหนสำหรับผู้หญิงอย่างเรา ก็ยากนะ แต่ครีมว่าจริงๆ ถ้าถึงจุดหนึ่ง เราก็จะรู้ตัวเองดี เหนื่อยไหมกับที่ผ่านมา มันก็นานมาก ก็ต้องมีบ้างค่ะ ไม่อย่างนั้นคงไม่มาถึงจุดนี้ ตอนนี้พร้อมที่จะมีรักใหม่ไหม สาวครีมนะครับ เธอบอกว่าถ้าว่าพร้อมไหม ตอบไม่ได้ แต่ถ้าวันหนึ่งที่มีสิ่งดีๆมีโอกาส เราก็ไม่ปิดกั้นตัวเอง คือเรารู้สึกว่าเราต้องมีความสุขค่ะ ณ วันนี้ เราแข็งแรงขึ้นใช่ไหม สาวครีมนะครับ เธอกล่าวว่าแข็งแรง เพราะอย่างที่บอกว่ามันนานมาแล้ว มันก็นานนะ สักพักใหญ่ๆแล้ว ไม่คิดไม่เจ็บไม่เสียใจใช่ไหม ไม่ค่ะ ทำแต่ละวันไปกับเพื่อน อยู่กับครอบครัวบ้าง เวลาอยู่คนเดียวมีแป๊บๆขึ้นมาไหม ไม่นะ เพราะมันนานมาแล้ว คือมันเลยจุดนั้นมาแล้ว ผู้สื่อข่าวนะครับเลยถามต่อว่าไม่ได้รู้สึกเสียดายเวลาความรักดีๆใช่ไหม คือเราจะเก็บแต่สิ่งดีๆไว้ แล้วมันก็โอเคค่ะ แล้วชีวิตคู่สามปีที่ผ่านมาเสียดายเวลาไหม สาวครีมนะครับ เธอกล่าวว่าไม่หรอกค่ะ ครีมเชื่อว่าเราคิดดีแล้ว ในช่วงชีวิตเราก็คิดดีแล้ว ณ ขณะนั้น แต่ถ้าวันนี้ไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังไว้ ก็ต้องยอมรับมันให้ได้ ถ้าหากรักครั้งใหม่นี้เข้ามา จะต้องเลือกแบบไหน ต้องเลือกยังไงบ้าง ครีมนะครับ เธอกล่าวว่าก็ไม่รู้ มันตอบไม่ได้ ยังไม่ได้คิด คือไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ เอาเลยจริงๆ คือมันไม่ใช่เรื่องแรกๆ คือความรู้สึกตอนนี้ ถ้าเราทำงานได้ ทำอะไรได้อีกหลายอย่าง ก็อยากจะกลับมาทำตรงนี้ก่อน แต่เราไม่เข็ดไม่ขยาดกับความรักใช่ไหม ครีมนะครับ เธอบอกว่าไม่ค่ะไม่ พร้อมกลับมารับงานเลยไหม ใช่ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ สาวครีม เปรมสินีรัตนโสภานะครับ เธอกล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดของเธอครับ กับสาวครีม เปรมสินีรัตนโสภาครับ ที่เธอได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบันเทิงเอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ